วันเวลาที่หมุนเลยไปทุกสิ่งไหน เปลี่ยนแปลงเท่าไร ก็ตาม แต่วันเวลาไม่หมุนหัวใจ ให้หวั่นไหว ทุกภาพในใจ สวยงาม แม้ว่าเราเลิกกันไปนานแม้ว่าเธอนั้นพบอีกคนปลดพบหัวใจ อาจไม่มีฉันเหลืออยู่ในหัวความจำไม่เป็นไร แค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันนั้นยังรักเธอ หมดทั้งหัวใจ ฉันนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน แม้ต้องมองเห็นเธอ จับมือของใคร ฉันก็จะไม่โกรธ จะไม่โทษที่เธอต้องไป และที่ฉันยังศรัทธาในรักเดียวและที่ฉันยังไม่เลี้ยวมองข้างหน้า สิ่งที่มันทำให้ฉันไม่หวั่นไหว เพราะฉันตั้งใจ ที่จะไม่รักใครอีกนอกจากเธอ พอละ พอแล้วเอาแค่นี้แหละ เหตุผลเพราะว่าคอรัสดัง ดังอิบอายเลยนะ <laughs> ขออนุญาต นะครับปิดเลย เพราะว่าคอรัสมันดังอิบอายเลยเราก็คิดว่ามันคงไม่ work อะไร เพราะว่าไม่ได้ยินมาเลยเลยนะครับนอกจากเสียงคอรัสนะครับประทับใจมาก
ในรักเดียว อยากอยากร้อง
คือจริงๆจริงๆตอนแรกเราเตรียมมาแค่เจ็ดเพลงแต่ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่อยากจะร้องแต่ว่าในเมื่อตัดเพลงนี้ออกครึ่งหนึ่งให้ทุกคนได้ร้องพอแค่นี้แหละพอละแล้วก็ไม่ต้องจับมันอีกเลยนะฮะ
เดี๋ยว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 เอาแต่ใจจังเลยวะ
ไม่เราก็เลยมีหนึ่งเพลงที่จะมาแทนเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่สุดยอดกว่า
งงง
ใครที่ติดตามไออินสตาแกรมของรุจนะฮะจะรู้ว่าผมรุจชอบเพลงนี้มาก ขอเชิญขอเชิญรุจลาหน่อยนะรุจลา
อ๋องั้นแสดงว่าเขาจะเป็น
เราเป็นซิม
เขาจะเป็นใคร
เรายอมเป็นซิมก็ได้
อ่า